เศรษฐกิจก็ไม่ดียังไม่พอค่ะคุณผู้ชมคะภัยธรรมชาติมันก็มาค่ะเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู น้ำมาแบบนี้เขาย้ายหมูไม่ทันแล้วหมูที่เขาเลี้ยงหกสิบตัวเขาต้องยอมอ่ะเขาปล่อยให้มันลอยตามน้ำไปอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็คือมันเก็บไม่ทันมันมาเร็วมันทำยังไงก็ไม่ทันน่ะ
ฮะ
บางตัวที่มันสามารถตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดอยู่ได้เราเห็นแล้วก็โดนสงสารเวทนามันนะเพราะว่าบางตัวก็เป็นหมูตัวเล็กๆเป็นลูกหมูแบบนี้ค่ะลอยมาเห็นไหมก็ต้องเงยเชยเขาเรียกอะไรเงยหน้าขึ้นมา
อืม
ไม่งั้นจมน้ำอะค่ะคือสภาพนี้เห็นแล้วก็สงสารจริงๆนะคะสงสารทั้งหมูด้วยสงสารทั้งเกษตรกรด้วย หลายตัวพยายามเอาชีวิตรอดเอาขาหน้าไปเกาะกับไอตัวที่ให้อาหารรางให้อาหารลอยเหนือน้ำทีนี้เจ้าของฟาร์มอะค่ะเขาก็ ต้องเข้าไปช่วยพาหมูบางตัวเนี่ยให้มันไปเกาะเห็นไหมแบบนี้เดินเข้าไปแล้วจับมันให้ไปเกาะอะ เพราะบางตัวมันขึ้นมาไม่ได้มันเป็นลูกหมูอะค่ะจับให้ไปเกาะกับที่ที่ให้อาหารกำแพงบ้างอะไรบ้างเพื่อให้มันอดทนและมีชีวิตรอดแต่ก็จำใจปล่อยให้หมูอีกหลายต่อหลายตัวมันไปกับน้ำอะค่ะเพราะมันมันไม่ได้จริงๆมันไม่ทันจริงๆก็มีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ลูกหมูแล้วก็มีหมูขุนด้วยนะคะคือบ้านเนี่ยถูกล้อมด้วยน้ำเนี่ยสูงประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
ย้ายคอกก็ไม่ทัน
อืม
หมูก็ไม่มีที่อยู่ทางฟาร์มบอกว่าหมูลอยไปกับน้ำเนี่ยตั้งหลายตัวแล้วแหละนางยุพินค่ะเจ้าของฟาร์มบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้ไก่ตายยี่สิบตัวหมูอีกหกสิบตัวจมอยู่ใต้น้ำบางตัวมันว่ายน้ำได้มันก็หายไป
อืม ฮะ
แล้วก็ยังมีวัสดุที่ใช้ทำคอกหมูอะค่ะก็จมหายไปกับกระแสน้ำเหมือนกัน
อืม
ในขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมอะค่ะคุณผู้ชมคะในพื้นที่นี้ที่เกิดเหตุเนี้ยอยู่ที่จังหวัดตรังพบว่าถนนสายหัวเหรียงควนสระแก้วระดับน้ำสูงประมาณสักสามสิบเมตรได้เออสามสิบเซนติเมตรได้ขออภัยค่ะ
ครับ
แล้วก็กระแสน้ำเชี่ยวกรากค่ะต้องมีการยกรถจักรยานขึ้นบนรถกระบะเพื่อที่จะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปนี่คือ ไปกับน้ำอ่ะ
อืมแล้วมันมาเร็ว
ใช่
น้ำแบบเนี้ยนะฮะ
จริงๆกระบะขับไปก็ก็แอบเสี่ยงนะอืม
ใช่ แล้วจะได้ค่าชดเชยหรือเปล่าไม่ทราบต้องประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติก่อนมันมีขั้นมีตอน
อืม
ชาวบ้านก็เดือดร้อน
แต่รัฐบาลก็ยังไม่จัดตั้งเลยอ่ะอืม
เออ